มามาชมรถขุดคูโบต้าพี่น้องขุดล่องสายไฟ ตอนนี้ กำลังลื้อช่วยกันลื้อครับ
มองไปคุณมองไปนี่แหละครับตัวนี้กูไม่ได้แก้มา ไฟฟ้าเนี่ยมันต้องมาทีหลังขยายทางแล้วมากๆเนี่ยมาที่จริงนะไฟฟ้าจะมาทีหลังดิ ทีหลังที่ไทย ก่อนว่าตัวพี่ไทยมาข้างหน้าเนาะ นี่แหละพี่ไทยมาแก้มาก่อนแต่ว่า เอาอีกก็ขยายทางมันต้องเห็นร่องน้ำแล้วเห็นเสาไฟมันวะมันต้องเข้าแม่นที่
อืม อืม
ตามระบบมันนะ ไฟมาทางหน้าเนาะ
โอ้พอดีเนาะพี่น้องโอ้
มันน่าก็ว่าขวางเขามันเรื่องขยาย ได้มากดีเราเริ่มต้น
โอ้ลูกน้องสวยๆเลย โอ้ประกันมาพี่น้องอืม
สองเล่มแก้วสองเล่มกันเข้าเยอะแล้วเนาะ แรงมันตามมาโอ้เป็นคนมาเห็นด้ามกูตก นั่งตกแล้วนะ ลงอย่างนั้นแล้วจะนั้นแล้วจะอยู่พวกมึงว่า หน้าไม่เห็นดุลแล้วนะ
ซื้อไหมแอนเอาซื้อรถนี่เบียงแอน เอาไอ้เฮ็ดนายเฮ็ดนายเจ้าของเนี่ย โอ้
เจ้าเนี่ยที่ เจ้าสองเล่มพอดีก็แล้วว่า
โอ้ยใส่บุ้งกี่ยังไงตัว หาคดหมูตัว
เจ้าสองเล่มเนาะ
โอ้โหโห ลองคอลองคอ โอ้ดาดเลยโอ้แน่นอนเลย เป๊ะเว้ย อืม โอ้โหโห โอ้ เออเปิดไว้เลยเด้อเปิดได้ค่อยดิ
ไม่ได้หรอกตัวทำหรอกไม่ได้ตัวทำ
บอมาตำมันค่อยไปเรื่อยดิ
ไหวไปเรื่อยมันก็ถูกไปเรื่อย
อืม เอาเสลียงมาใส่เอาไอ้อันเสร็จปูนนะ
เอาแล้ว เอาไม่ต้องเล่นมา
เออ
เออจบแล้วนะครับ รถตีออกมาครับ
งัดออกว่าไอ้อันเออเห็นมันนะโอ้ไหวปะโอ้โถโอ้คนมามีเมียหรอกเออ เออมามีเมียเนาะ โอ้โหไปแจกอีกคนน่ะ กำลังลือ ออกมาละ ปูใหญ่ฮะ
เดียว
แสลงแสลงแสลง
อ่ะห้าสองเห็นที่คุณเชื่อมหลายมันจะได้มากมากไปอีก เรื่องหาคนว่าคุณเชื่อมอะไรเห็นบ้านให้มา
ดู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 
แล้วก็อยู่บ้านนี่จะคุณเชื่อมหลายประเภทว่าห้าได้มากว่างอีกเลยเห็นว่าตรงนี้ว่าไปถึง คนไปตัดตั้งหลายเราดูภาพเรามาก
โอ้โหโอ้โอ้
มันเกี่ยวอ่ะมันออกมันเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เอาออกแล้วไปป่ะ โอ้โห โอ้แก้วได้น้อยสองเล่มนึงต่อ แก้วหนูนี่ โอ้เดียวแก้วหนูสิ
เอาอยู่ที่ตามที่ให้เราด้วยนะ ลบลงไป
โอ้ต้นนอนตั้งแต่สมัยไหนนะแอนต้นนอนนะ
ว่าขึ้นบ้านเรา
แม่นเชื่อมกัน
พูดนะดึงแต่หลังคาพูดอ่ะ
แม่นเชื่อมแต่หลังคาคุณนะ เชื่อมเลย
โอ้สั่งเราเรียกลูก
แก้มไม่ใช่หรอ โอ้โอ้ ยกสูงไว้ก่อนไปอ่านให้มันคุณได้ก่อนไปยังยกสูงไว้ไปยัง <laughs> เออ